สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว จับอะไรเป็นรวย ท่านที่เกิดราศีเมถุน เปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2567 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงต้อนรับปีใหม่สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ต้อนรับเดือนมกราคมสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ ชะตาชีวิตมีแนวโน้มที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น ผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์ดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ให้นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว จะควบคุมคนรอบข้างได้ดีขึ้นค่ะ ใจเย็นๆ ตั้งสติจะลดปัญหาได้ หากใจร้อนอาจมีความแตกหักเสียหาย และทำให้เสียใจในภายหลัง เสริมดวงด้วยการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนใกล้ชิด จะเป็นการเสริมบารมีดวงให้ราบรื่น ทำบุญปัจจัยสี่ให้คนยากไร้ ทำโรงทานช่วยเสริมด้านโชคลาภเงินทอง บ้านคนในบ้านให้โชคนะคะ การงานมีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ มีการเสร็จสิ้นรอบของงาน โครงการ การเริ่มต้นใหม่ อาจต้องเรียนรู้เพิ่ม อาจมีความขัดแย้งภายใน ถ้าหลีกเลี่ยงได้จะดีกว่านะคะทำงานของเราให้ดีซะก่อน จะเด่นจะดีเกี่ยวกับต่างประเทศ ได้ผลประโยชน์ โอกาสมาเยือนค่ะ การเงินดีนะคะ จับอะไรก็ได้เงิน มีโอกาสรุ่งเรือง รวยขึ้น มั่นคง ผลประกอบการสวยงาม ได้เงินจากกลุ่มสังคม จึงควรขยายหรือทำให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นดีเข้าไว้ เกื้อกูลคนอื่นด้วย จะได้รับการช่วยเหลือตอบกลับ จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว คนใกล้ชิดมาก การได้บ้านและทรัพย์สินค่ะ ชาวเมถุนท่านไหนที่ยังโสดอยู่รักที่มาไวไปไว ใครโสดมีแฟน คนมีแฟนกลับโสด เพื่อนกลายมาเป็นแฟน มีเกณฑ์พบรักระหว่างเดินทาง ช่วงโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เมื่อให้ความรักเข้าใจตัวเอง จะทำให้การมีแฟน รักคนรักนั้นดีขึ้น ใครมีคู่ มีการเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง การนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ งดวีนงดเหวี่ยง ทำให้ความรักสวีทต่อเนื่องยาวไปเลยนะคะ ควรดูแลใส่ใจสุขภาพค่ะ ถ้ามีอาการให้รีบรักษา อย่าประมาทอุบัติเหตุและโรคติดต่อนะคะ ขอแนะนำว่าให้นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวค่ะ จะเป็นการควบคุมคนรอบข้างได้อย่างดีขึ้น ใจเย็นๆตั้งสติจะช่วยลดปัญหาได้ ใจร้อนอาจแตกหักเสียใจในภายหลังได้ด้วยนะคะ ส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนใกล้ชิด เป็นการเสริมบารมีดวงให้ราบรื่นขึ้น ทำบุญปัจจัยสี่ให้คนยากไร้ ทำโรงทานช่วยเสริมด้านโชคลาภและเงินทอง รวมทั้งบ้าน คนในบ้านจะให้โชคด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ